จริงๆต้องขอบคุณนัทสันดรเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าไม่มีนัทสันดรเนี่ยผมควรจะเล่นชิคชิบูเหมือนเดิม แต่ว่าถือว่าเปิดโลกดีครับ
ไม่ ผมว่าไม่ไม่ต้องขอบคุณนักสันดรต้องขอบคุณคุณมากกว่า
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
ที่ไม่เต้นชิคชิบูมต่อ ครับผม
ไม่แต่มันชอบจริงไงมันชอบจริงชอบจริงแต่ว่าเพลงนี้ก็
อ่า
ทุกคนชอบเลยครับ ไม่ผมเห็นแบบเลื่อน X ดูเงี้ย
อืม
ว่าพี่นัทเซลมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ ถามอีกรอบหนึ่งย้ำย้ำคิดย้ำทำเจอ
คือ คือเพลงนี้จริงๆ Love Shot เราก็โหวตกันแหละว่าเฮ้ยเราอยากได้เพลงอะไรที่จะมาอยู่ใน part ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าพี่นัทนี่เขาเป็นหัวเรือหลักเลย ในการดัน Love Shot ออกมา
เขาเขามีพื้นหลังของเขาความหลัง
แต่เราจะไม่พูดนะว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเออก็เห็นกันแหละ
ไม่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอใบ้เลยแล้วกันที่แบบสมมติแบบคนไม่เห็นภาพอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
จะเป็นโหเกรียนๆหน่อยนะฮะ
อืม
ใส่ใส่ชุดนักเรียน
เฮ้ย
ผมว่าพวกคุณเคยเห็นละ อาจจะเคยเห็นเนาะ
ไม่เคยหรอก
โอ้ สมัยก่อนนี่คุณเยอะมากเลย
ใช่ไหม
เยอะเต็มไปหมดเลย
ไอ้นึงนึง
เฮ้ย
พอพูดถึงสมัยก่อนสองคนนี้ก็เงียบใช่นะสองคนนี้ <laughs> มีสมัยก่อนเหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ยุคมืดยุคมืด
เออไม่มีไม่มี สมัยคนสมัยนั้น
อันนี้อันนี้อะไรเหรอที่ที่อะไรกันเหรอ
เป็นเฟรมแบบ
อ๋อเป็นเป็นเลโก้ใช่ไหมอ๋อ
กรอบทอง คือแบบ จึ้งอ่ะ
ไม่แต่สมัยก่อนเราจะรู้จักนัท
ครับผม
มีนามสกุล
อืม
มีนามสกุลหนึ่ง เราเรียกเขาว่าอะไรนะ
เอ่อจุกพริกลพบุรีครับ เฮ้ยผมจะบอกว่าวันนี้เพื่อนผมมาดูด้วยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ยูโรเขาอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
อยู่แถวนั้นละนี่ละ
ยูโรโซล่าใช่ไหม
ไม่อยู่อยู่
นี
สักที่ในนี้ละใช่แถวนี้เขาเขาเต้นมากับผมเหมือนกันคนนี้
่
อ่า
ใช่
อ่ะแต่เอาเป็นว่าก่อนเราจะไป part ต่อไปเนี่ยคือ part เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็เป็น unit แบบเรามา recap สั้นๆพอเพราะ part ต่อไปบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะครับแต่ว่า part ที่ผ่านมาก็ไม่พูดถึงเลยไม่ได้เช่นกัน กุหลาบเป็นยังไงบ้างกุหลาบรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
คือสำหรับผมนะสำหรับผมแบบโชว์กุหลาบแต่ผมยืนอยู่ด้านข้างผมรู้สึกว่าไม่เคยเห็นโชว์การเต้นที่แบบดีขนาดนี้ในชีวิตผมให้เป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย จริงใจอยู่พง
เอาจริงใจอยู่
ไอ้ยพงครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
ใช่แต่ว่าตอน run through ก็เห็นว่ามันดีมาก
จริง
จริงๆเนี่ยเออโชว์กุหลาบดีมาก
ครับ
พี่นัทมาเราโชว์ดอกไม้จันทร์คู่มากันนะ
เฮ้ยบ้าน่ะเรื่องดอกไม้จันทร์เลยเหรอ โธ่
เราเล่นนะครับหยอกๆนะครับผม
น้องยังไม่ได้พูดเลยกุหลาบเลย
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
ให้ให้กุหลาบพูดก่อน
เขาบอกว่าดีมากแล้วความจริงเป็นไงเลยก็
เออ
อ่ะเป็นไงเป็นไง
เนี่ยครับ
ความจริงเป็นไง
คุณอย่าทำเหมือนว่าคุณไม่ถูกกันสิคุณอยู่ด้วยกัน
โอ้ ทุลักทุเลรู้จักคำนี้ไหมฮะ
อาต้องบอกว่ายากมาก
ยากมากเลยครับ อีกคนนึงฮิปฮอปอีกคนนึง
อะไรก็ไม่รู้
อีกคนนึงฮอปฮิปนะฮะ
อ่า
เฮ้ยแต่แต่รวมกันแล้วลงตัวมันยากยากมากเลยจริงการเต้น
โอ้ ตัวมาก
contemp นะครับเรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนมากเลยครับผมก็จริงๆพอรู้ว่าจะต้องทำ
ใช่
unit นะครับพี่ฮงเสนอเพลงนี้มาก่อนเลยเพราะว่าเพราะอะไร
ใช่เห็นเลโก้ร้องทั้งวันเลย
ลองว่า
กุหลาบนะเธอพอแล้ว
เอ๊ ไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
ฮะ แต่ผมไม่มีลูกแบบนี้แบบคุณผมทำไม่ได้ ผมเลยขอแรปแทน
คุณหงเวลาน่าจะเป็น
ใครก็ยังไม่มีลูกใจเย็น
วาเลนไทน์
เดียวคุณหงอะใครก็ยังไม่มีลูก
ไม่ใช่ หมายถึงแบบลูกเอื้อนลูกอะไรแบบนี้ผมไม่มีผมเลย
ครับ โอ้ยฝึกยากมากเลยฮะ
แรปแทน แล้วผมชอบแรป
แต่ก็
verse นี้ของสรันในเพลงนี้มากก็เลยแบบขอแรปแล้วกันครับผม
ใช่ พี่ฮงไปเรียนแรปเพลงนี้มาเลย
อืมใช่
ครับ อ้าวแล้วเกือบเป็นข้อเกือบเป็นข้อข้อมูลเท็จแล้วครับผม
ใช่แล้วก็
ยังไงพี่กี้
เออแล้วก็รู้สึกว่ามันโล่งไปถ้าเราจะยืนร้องอย่างเดียวก็เลยแบบเออมาหาอะไร
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเจอน้องๆกลุ่มนี้นะครับผมที่เล่นเครื่องดนตรีไทยขอเสียงตบมือให้กับน้องๆหน่อยได้ไหมครับผมคือถ้าพูดถึงการ support นะครับเหมือนและยูที่ support พวกเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่ในรายการจะบอกว่าน้องกลุ่มนี้ก็เป็นเหมือนและยูเลยครับผมคือน้องๆกลุ่มนี้เขาเรียกว่าติดตามพวกเรามาเนาะแล้วก็เล่นเพลงของพวกเรามาตั้งแต่เรามีซิงเกิลสองซิงเกิลเองครับผมแล้วน้องก็เหมือนแบบเล่นตลอดเราก็เห็นผ่านหน้าค่าตาผ่านโซเชียลตลอดเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่จะพาเด็กไทยนะครับที่มีความสามารถมากขนาดนี้มาอยู่ในโชว์ที่เรารู้สึกว่า
พิเศษสำหรับเราเหมือนกัน
สวยงามมากสำหรับเรา
ต้องถูกต้อง
ขอเสียงตบมือให้โชว์กุหลาบหน่อยครับผม
นะฮะ นี่แต่อีกโชว์หนึ่ง
ไปอีกโชว์นึงผมอยากจะ
ผมอยากจะถามคุณวิลเลียม
แค่ผมเห็น line up ในแผ่นกระดาษผมก็ขำแล้วเอาจริง
ผมอยากจะเห็นคุณวิลเลียม ผมอยากจะถามคุณวิลเลียม เฮ้ยอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำ
ยังไม่ทันพูดเลย
ไม่ไม่จริงๆเนี่ย
ทำไมคุณถึงเลือก อีกคนหนึ่งเป็นดูโอคุณ
ไม่คือจริงๆเนี่ยมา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 นี่มาจริงๆเพลงเนี่ย
ครับ
จริงๆจะไม่ใช่เพลงนี้นะครับผม
จะเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วกันเราอาจจะไม่พูดว่าเป็นเพลงอะไร
แต่ว่า
อยากรู้เลย
จริงๆพูดได้
พูดได้เหรอ
ชื่อเพลงอะไรวะ
ก็นี่เลยไม่อยากพูดไงเพราะกูพูดชื่อผิด It's okay เลย
I'm okay not okay
It's okay bro.
ร้องไงนะ
ฉันคิดถึง
ถึงเธอมา
พอแล้วพอแล้ว
ฉันคิดถึงเธอมากเลย
อ่า
แต่ว่าผมไปดูเวอร์ชันที่เอ่อโจ๊กโซคูร้องไว้แล้วก็เลยแบบว่า
เอาพี่ตู่ผมสอน
เออ
เราอยากรีเมคกันตอนแรก
ใช่แต่กูทนมองหน้าพี่เฉยๆไม่ได้จริงแบบกูจะขำแน่เลยก็เลยแบบเออเรามาหาเพลงแบบว่า มันโชว์พลังเสียงหน่อยเพลงเนี้ย
นี่
ไม่เพราะเพลงเพลงนั้นถ้าแบบผมร้องกับวิลเลียมเราอาจจะแบบไม่ได้ร้องต่อเราจะร้องไห้แทน คนดูอาจจะร้องไห้ว่าแบบเราเราเล่นอะไรกัน
หัวเราะจนร้องไห้ ไม่แต่จริงๆอ่ะชอบมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมชอบเปิดอะไรพี่นัทร้องแบบชอบแกล้งอะไรเงี้ย
โอ้
แบบไปไหนก็ให้ร้อง
แล้วเพลงเป็นเพลงที่สูงมากๆคือเพลงนี้ทำผมแบบ คอแหกอยู่หลายวันเลยครับทุกคนแบบซ้อมโอ้โหบ่อย
ไม่แต่ว่า
มาก
คนชมคุณเยอะมากๆใน X ว่าแบบคุณแบบร้องเพลงดีขึ้นเยอะมากจริงๆอันนี้ผมผมรับประกันเสียงว่าร้องเพลงดี
นี่ได้ผมได้อะไรพูดอะไรอ่ะผมจะบอกว่าวิลเลียม train ผมมากับมือเลยคนนี้
ผมไปผมไปนั่งตอนเรียนตอนเรียน
เฮ้ยเขาทำให้ผมมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้นเลยนะคนนี้
นี่
อะไรนะ
เธอมองฉันเป็น
โอ้จังหวะไม่ได้เลยวิลเลียมเจ๊งเจ๊งเจ๊งข้ามข้ามข้าม กูว่ามาโชว์กูดีกว่า
รู้สึกดีขอไอเคียออกนะฮะ
อ่ะเอาเป็นว่า
แต่มาเพลง
คุณสองคนก็คือโชว์พลังเสียงได้แบบสุดยอดมาก
ครับผม
แล้วมาเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
ก็มา เพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายเรียกว่าเป็นเพลงที่ เชื่อว่าทุกคนในฮอลนี้เฝ้ารอ
ถูกต้องก็เลยอยากถามตุ้ยเหมือนกันทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องครับ
ใช่เพราะว่าเป็นเป็นเออทำไมเรื่องเพลงนี้ร้องเพราะเพลงเพลงที่นักร้องเสียชีวิตแล้ว
อะไรนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่นี้
อยู่เหรอ
ยังอยู่
ใช้คำว่ากระท่อนกระแท่นแทนได้
โอเค
ครับก็เพลงไม่ใช่บังเอิญเป็นเพลงที่ สำหรับผมนะเป็นเพลงที่มีความหมายมากคือเป็นเพลงที่เรา ร้องได้เราเห็นพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเอาไปใช้ใน fan project อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เราก็ดีใจอะไรเงี้ย คุณมองผมแต่คุณจะมองผ่านเขาไปทำไมมันก็ขำดิ คุณวิลเลียม
พูดพูดต่อพูดต่อไม่ต้องสนใจ
โอเค นั่นแหละคือผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายเพราะว่าทุกครั้งที่ผมร้องอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ใช่เพลงที่ร้องได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าอ่ะด้วยความที่มันก็มีเทคนิคหลายอย่างแต่หลักๆของผมคือมันคือแบบ เวลาเราร้องแล้วเรานึกถึงอะไรเราก็จะนึกถึงภาพแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นการร้องให้ทุกคนร้องให้กับเพื่อนๆทุกคนในวงอะไรเงี้ยว่าแบบเรามาเจอกันได้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจ๊ะอะไรเงี้ย
ว้าว
ใช่ก็เลย
คุณทำได้ดีนะเนี่ยคุณยืนอยู่กลาง
เอามาร้อง
มาก
stage คนเดียวแบบโอ้โห
ภาพสวยมากพอ
ผมเห็นจากข้างหลังนี่หล่อมากเลยนะ
จริงเหรอ
พอหันหน้ามาเนี่ยแหละ
อาจจะยังนะ
แล้วอีกนิดนึง
ผมช่วยคุณไว้นะเมื่อกี้ช็อต
ขอบคุณมากคุณตุ้ย
ครับ
ครับผม
พูดถึงเพลงต่อไปที่เรากำลังจะร้อง
เป็นเพลงที่นักร้องก็กระท่อนกระแท่นพอๆกัน
เออ
โอเคยังดีที่ไม่เสียชีวิต
อ่ะวิลเลียมพูดถึงเพลงต่อไปหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เพลงต่อไปเนี่ย ไม่อยากพูดชื่อเพลงแต่ว่าสิบล้านแล้วครับผม เป็นเพลงที่
เป็นเพลงที่
เฮ้ยภาพสุดท้ายเต้นทำไมอ่ะ
ไม่คุณพูดส่งเข้าเพลงไป
ผมเดินเล่นเฉย
เร็ว เพลงนักร้องคนเนี้ยเร็ว
เพลงนี้เพราะมากครับผม เคยฟังกันหรือยังเคยฟังกันแล้วพี่รัฐส่งหน่อย
ครับผม ไปฟังเพลงภาพสุดท้ายกันเลยครับ
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไร เธอมาทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกันไม่เป็นเหมือนที่ฝันฉันเข้าใจ
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยบอกลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกเดียวไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมนะเราเคยรักกันแค่ไหน
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันเพราะเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอให้เจอ
ทุกสิ่งไม่เคยเลือนลางเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเพราะความทรงจำของเธอยังอยู่เสมอไม่เคยจางเวลาไม่อาจจะลบอะไรก็ไม่อาจจะกลบเสียงของหัวใจที่คงบรรเลงมันจะเป็นอย่างเพลงที่ไม่มีวันจบอ้อ
ของเธอ จะไม่ปล่อยให้หายไป แต่เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้ จะเปลี่ยนไป คำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา โอ้ คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยบอกลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกเดียวไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมนะเราแค่รักกันแค่ไหน
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายที่ตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน ภาพที่เธอจะจำไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ แค่ในใจ ฉันจะจำแค่ภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายที่ทำให้เธอมองมาในดวงตาฉันต้องเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ
ขอเสียงดังๆต้อนรับพี่เจฟซาเตอร์
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห พี่มานี่เสียงกรี๊ดดังกว่า LYKN อีกครับผม
โอ้ย
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
พี่ยังตื่นเต้นอีกเหรอครับผมโหขึ้นอิมแพคมามีคอนเสิร์ตตัวเองที่
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นบ้านพี่แล้วจริงหรือเปล่า
ใช่ครับก็คือนอนตรงนี้เลยครับก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็มาเล่นได้เลย
นี่ไง
ก็สวัสดีครับผมเจฟซาเตอร์นะครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
คนดูก็แบบก็ก็นิดนึง
ก็มีบ้างอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
โอ้
ก็
ว่าที่เราแบบต้องขอเชิญพี่เจฟมาเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆพวกเราเนี่ยชื่นชอบเพลงพี่เจฟมาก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 ๆมาแสนนานแล้วครับผม
ครับผมแสนนานคุณยุคไหนครับเนี่ยคุณเกิดยุคไหนครับ
ปลายๆเนี่ยแหละฮะ
ไปไปนี่
ใช่ฮะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยิ่งกับผมเองผมอยากพัฒนาการร้องเพลงมากเลยผมแบบรู้สึกว่าต้องอยู่กับบรรยากาศที่ส่งเสริม เลยรู้สึกว่าพี่เจฟนี่แหละฮะคือผู้ที่ถูกเลือกผมตกเก้าอี้หันมาอย่างนี้ปึ๊บ I choose you
โอ้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
เป็นเกียรติมากเลยครับผม ก็จริงๆได้ได้มาร้องเพลงกับน้องๆนี่คือแบบรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติเหมือนกันเพราะว่าติดติดตามน้องๆมาตั้งแต่เป็นเอ่อ werewolf นะฮะ
อ๋อโอเคครับตอนนี้ผมเป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นหมาป่าที่โตขึ้นแล้วใช่ เป็นอ้าวขำอะไรวะยังไม่เล่นมุกอะไรเลย
ชอบไงผม
ไม่
ชอบพี่มาก
ใช่เพราะว่าเราชอบมากจริงเพราะว่าเราชอบเพลงพี่เจฟมาก
ใช่
คือตอนอาบน้ำก็ฟังขับรถก็ฟังนั่งขี้อยู่ก็ฟังครับผม
อาจจะยังนะอาจจะยังไม่ต้องพูดนะ
โอเค
โถส้วมยังมีตัวกองแพ้
ช่วงช่วงที่คอนเสิร์ตนี้เราพูดเรื่องขี้กันได้เลยใช่ไหม
อ่ะละไว้ก่อนดีกว่าครับ
ช่วงนี้น้องผมแพ้เสียงในหัวแบบหนักมาก
อ๋อโอเคครับ
เมื่อวานก็เมื่อวานก็เรียบร้อยแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
เล็กๆน้อยๆครับผม
อ๋อ
พูดจาตัวเงินตัวทองออกไป
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผมคนกันเองทั้งนั้นนะ ครับ สวัสดีไลยูด้วยนะครับผม
พี่ตุ้ยอย่ายอมได้ไหมครับผมไหนขอลองกับพี่ตุ้ยหน่อยได้ไหมครับครับเจฟ
คือถ้าสมมติว่าคอน LYKN เนี่ยประกาศว่าเฮ้ยพี่เจฟมาเนี่ยอาจจะได้สักหกเจ็ดรอบเลยนะพี่แม็ก
ใช่ ก็คือมาดูพี่เจฟไม่ดู LYKN แล้วทีนี้
ไม่ผมเชื่อว่าคุณวันเสาร์ก็เยอะเหมือนกันนะเขาเสียงคนเสาร์เลยนะครับ โอ้โห
โอ้โห เพราะว่า
แหมวางวงกันแทบไม่ทันกันเลยเดียว ครับผม
เขาสวิชได้
โอเค
ครับผมหนีก็แบบเนียนๆตำรวจจับไม่ได้
ครับ ครับก็ไหนพี่เจฟมาให้พี่เจฟแบบว่าฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ช่วงปลายปีแล้วนะครับผมก็จะมี อี พี ใหม่มาครับผม ก็ฝากเพลงยังไม่ออกเกือบพูดแล้ว ฝากเพลงที่จะปล่อยมาในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ ครับครับผม
เอ๊
ผมฝากน้องๆ LYKN ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถึงจะเป็นคอนเสิร์ตเขาเองก็ตามนะครับ
ฝากฝากพวกผมในพื้นที่ครับ
ฝากในคอนเสิร์ตของตัวเองครับ
นี่ไง แต่เมื่อกี้ก็เราร้องเพลงของพี่เจไปแล้ว
เราเจร้องเพลงเรา
ไม่เราร้องเพลงไม่ใช่
โอ้โห เป็นเกียรติมาก มันอาจจะเพราะว่าเราหันหลังให้จอสคริปต์เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่เมื่อกี้เพชรมันแยงตา
ก็เช็คกัน
เพชรมันแยงตาพี่เจฟน้องผมสับสนเล็กน้อย
เอาเลย พี่พูดเลย
ฮะ
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้พวกเราร้องเพลงของเออน้องวิลเลียมไปแล้ว
เออ ครับผม
แต่ทีนี้พวกเรา
อ่า
LYKN แบบอยากลองร้องเพลงพี่เจบ้าง
ถูกต้อง
อยากฟังไหม
แต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นความหล่อของพี่เจฟชัด
อยากจะไปร้องตรง mini stage ด้วยกันไหมครับพี่เจฟ
โอ้โห
หล่อนี่คือพี่เจฟนำด้วย
ผมกับเจฟเดินไปรู้สึกไม่อยากเดินตามยังไงไม่รู้ ครับผม โอ้โหพี่เจฟครับ
ผมไปดูเป็นลูกกระจอกได้ยังไงไม่รู้ครับตอนนี้
ครับตามมาตามมา
โอ้ยิ่งเป็นกระจอกกว่าเดิมอีกพี่ตอนนี้
อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
บริการครับบริการ
อ่ะก็ครับผมอย่างที่บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็น
เขาบอกว่าคนที่สวยที่สุดมักจะมาช้าเสมอ
เดี๋ยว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 
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงต่อไปเนี่ย อันนี้เป็นการบอกใบ้นะฮะ คือมันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
ผมก็ต้องขออนุญาตแต่งตัวเป็นเอ่อนักแสดงนำร่วม
ก็คือ
เจฟเป็น
เป็นทุเรียน
ทุเรียนฮะ
เฮ้ย
พี่นะ
เป็นหมูไหมล่ะหมูไหม
โอ้โหเป็นขออนุญาตอิงฟ้าวราหะเลย
หมู อ่า
กรุงเทพมหานครก็ก็เลยครับผม
อันนี้ปกติคอนเสิร์ตนี้เล่นสคริปต์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วร้อง
พี่เห็นผมอ่านซองกันหรือเปล่า อ่ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเพลงต่อไปเนี่ย
มา
คือเพลงอะไร
พร้อมกันยังครับ
งั้น ไปฟังกันเลยครับ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ฉันได้ฝนกลับรังแก เหตุตกใจ ฝนร่วงโรยต้องรักดวงใน ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมก็ไกลเท่าไร เดือนและปอนเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อย่ามาฟ้องเธอไม่ ฟ้องด้วยพอ ให้ความรักเราทั้งสอง เราเข้าไป วันนอนหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าของเธอ ฝันให้เธอลงมาเมื่อเราเดินงาน หากวันใด เธอพายุ ก็ไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดฉันให้รักของเธอ ก็ปลอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเต้นรำอย่างฟ้ากำลัง ขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหลือ เพียง รักที่เคยได้พบลาผ่าน ในวันนี้เป็นยังไง เฝ้ารักความ ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพา
ใจฉัน แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมพัดที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จาก ลมพัดนานเท่าไร เปลี่ยนมาพอเท่าไรแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อย่ามาฟ้องเธอมา ฟ้องอวยพรให้ความรักเราสองไปต่อไป ไม่รันดอนหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าและเธอ ฝันที่เธอต้องมองเมื่อเราเดินงานวิวา หากวันใด จากพายุ คงไม่รู้สักเท่าไร ต่อให้ฟ้า สาดใจ รักที่เธอ ต่อฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงกันเราอย่าฟ้ากันเลย ก็แค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิวา